ชลานุภาพสยะสยะขอพรบรมมหิสวน มเหสวนสุรีศรีบรมปรเมสิทธิปไตยไกรลาชยะชยะขอพรเท่า ข้าวจตุเทวราชโลกปาราธิปพิสิทธิสยะขอพรเทพผู้เรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานไทยอมรขันธ์สภาอนันต์จักรวาลผูกภพ ไกรวันสัพพะเกาะละโมฝั่งลุกขวารีสิงขอนโซลตาอากาศโหนหาวสถานทิพย์พิมานมา อมรทิพเทวสำนักขอพรจุฬารัตน์อันศักดิ์สิทธิ์ จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยบำรุงอภิบาลรักษาครอบครัวหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและประเทศชาติในการยกช่อฟ้าวัดบ้านตองปีในวันนี้ให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอริยบททุกเมื่อด้วยเทอญสาธุพร้อมกัน สาธุ กาสา กาสะข้าขอเป่าประกาศ อันไทยเทวาราชจุฬาเลดันจึงสถิตอยู่ในอมรแดนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องสองสันสการไร เทพเจ้าเราได้พ